คุณเจมส์เขาจะไปถ่ายรูปเขาออกไปเลยกับพี่ต้นน้ำแล้วตอนนั้นอ่ะ
เส้นเรื่องจะแตกแล้ว
ผมก็เดินไปข้างนอกแล้วทีเนี้ย
เออ
ยิมอ่ะ ยิมยิมน้องยิม น้องอ่าน้องน้องมูยิมน้องมูยิมอ่ะ ไม่น้องมูยิมอ่ะเขาเหมือนกับพี่เนยอย่าอย่านั่งรถม้าเลยแล้วด้วยความที่ว่ารถม้าจะพาเราเข้าไปเหมือนกับอะไรไม้ไผ่เนาะแล้วทีเนี้ยเนกับยิมอ่ะไม่อยากเข้าไปก็เลยให้เขาว่าอ้อมอ้อมตรงริมน้ำพออ้อมเสร็จปุ๊บเจอมันเออเจอมันเป็นเหมือนกับมันเป็นทางทาง
อ่า เออใช่ใช่ อ่า สี่สี่แยก
เออสิ่งแค่คือไม่มีใครเข้าไปแน่นอนทีนี้เพราะว่าผม่อะอยากให้คืออยากไปที่ไม่มีคนเพราะเหมือนกับว่าอยากไปเส้นทางที่แบบคนไม่ไปกัน
ใช อ่า
เออเรามาเลย
ไม่เราจะมาส่งผมอะคือผมมาบอกกับพี่ตาว่าแบบเออแบบคนมันมันเยอะเดินริมน้ำเสร็จแล้วอยากจะเดินแบบไปที่เงียบๆบ้าง
อ่าก็นี่ไงใจตรงกันก็เลยเจอกันพอดี
เออใช่ใจตรงกันใจตรงกัน
ไม่แต่ แต่ถ้าแบบเอาแบบ seriously เลยนะถ้าเขาถ้าผมชวนเขาเขาก็ไม่ขึ้นอยู่ดีอะ
โอ้ยคุณ เออคุณยังไม่ชวนเลย
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราต้องตุ๊กๆกลับบ้านเอง
นั่นแหละครับผม